คันว่าใจประสงค์สร้างกลางดงกะว่าป่าคันว่าใจขี้คร้านกลางบ้านกะว่าโดง ขอกราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง คนบ้านนอกอิสระ channel ครับสำหรับคลิปนี้ คนบ้านนอกอิสระ channel ก็สิพาไปเที่ยวที่สปปลาวกันครับผมไปเที่ยวบุญ เดือนสามเนาะครับเนาะบุญเดือนสามที่สปปลาวกันครับว่าเนื้อหาของคลิปเป็นแบบไหนครับผมนำเสนอคลิป อยู่ที่สปปลาวกันครับ เป็นบุญข้าวสากหรือบุญบุญอันบุญบ้านหรือบุญบุญเดือนสามครับบุญเดือนสามของสปปลาวครับ เป็นประเพณีของสปปลาวที่เพิ่นสืบทอดกันมาครับ ไปรับชมคลิปกันเลยครับผม
ตุ่มนี่ แต่ก็ตีเป็นอยู่เนาะ ตอนนี้คนยังทันได้เมาเหล้าคนบ่เต้น คืออยู่น่ะ ผ่อนได้ปะ
แคนข่อยนะเฮือนเมื่อเลยสิหาเบิ่ง
เพิ่นบ่ได้ใช้ตัวนี่ เพิ่นบ่ได้ใช้
แคนเฮือนนั่นคือว่าเขาไปหรือบ่
บ่แม่นติแบกไปเนาะนั่งตีไปแหละ ไปเลยมื้อนี้ฮะ ถึกผู้เฒ่าเด้อ แน่เล็กนะแน่ลงโจรเราพายกองไว้เลยเด้อ ได้แหละ จะได้พาอันนั้นลง มาฮะ มาฮะ เออ
โอ้เลยเอาเข้าไป สายไปฮอดเมืองไทยโลด
อืมไอ้ฮอตพลังโลด
โลกไม่ชาวโลก
เอ้ย <laughs> เห็นนั่งยังจัง <laughs> ผู้เฒ่ากันก่อนได้ได้ไหม
ให้ลูกหลานมีชีวิตที่ดีมีความม่วนชื่นเนาะ เรื่องตายบ่มาว่าจะเรื่องเป็น มันอยู่กับเฮาแหละ
ไปแล้ว
ให้ฮอดให้ถึงลูกหลานมาจนค่ำจนมืด
เอาไม่ใช่ไรลูกแค่ข้างเจ้าได้มาแล้ววะ
ออกพรรษา สาธุลูกหลานเดือนสี่ยังได้ลูก
เป็นที่ยังได้บ่
ยังได้
คิดว่างานนี้นะ
พระป้าเดือนสี่วันที่หกมา
มีแล้ว
ให้ลูกหลาน
เอาไม่ใช่ไรลูกแค่ข้างเจ้าได้มาแล้ววะ
ออกพรรษา สาธุลูกหลานเดือนสี่ยังได้ลูก
เป็นที่ยังได้บ่
ยังได้
คิดว่างานนี้นะ
พระป้าเดือนสี่วันที่หกมาให้ลูกหลานมาจนค่ำจนมืดออกพรรษา
มีแล้วเอาไม่ใช่ไรลูกแค่ข้างเจ้าได้มาแล้ววะ
สาธุลูกหลานเดือนสี่ยังได้ลูก
เป็นที่ยังได้บ่
ยังได้
คิดว่างานนี้นะ
พระป้าเดือนสี่วันที่หกมาเออว่า
มีแล้ว <laughs>
สำหรับคลิปนี้ คนบ้านนอกอิสระ Channel ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับพามาชม บุญเดือนเดือนสามนะครับ บุญเดือนสามครับอยู่ที่สปปลาวครับเขาเอิ้นว่าบุญเดือนสามเปิ้นก็สิย้ายไป ทุกหลังคาล่ะครับผมเพราะว่าเพราะว่าในหมู่บ้านของเพิ่นถ้ามี ขี่หลังคาเพิ่นก็สิไปแบบนี้ครับผมไป นั่งพูดคุยกัน มีอาหารมีอิหยังเพิ่นก็กิน ต้อนรับนะครับเนาะเจ้าบ้านเพิ่นก็สิต้อนรับนะครับผม คล้ายๆว่าขึ้นบ้านใหม่เป็นบุญบ้านใหม่ปีใหม่นะครับ ปีใหม่ของสปปลาวเนาะครับเพิ่นเป็นบุญ สืบทอดกันมานะครับผมก็ วิธีการเพิ่นก็ แบบนี้เนาะครับเนาะก็ ดีครับผมเป็นประเพณีที่ดีครับผม ก็อยากให้เก็บไว้เป็นอนุรักษ์เนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคนบ้านนอกอิสระ channel ก็ขอตัวลาไปก่อนละครับคลิปหน้าจึงพ้อกันใหม่กับ คนบ้านนอกอิสระ channel ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาให้กำลัง ขอบทุกกำลังใจที่เข้ามาให้กำลังใจคนบ้านนอกอิสระ channel ขอบคุณนะครับคลิปหน้าจะพ้อกันใหม่ครับผมขอบคุณมากๆนะครับผม